กันที่การจับกุมเอเย่นค้ายาบ้ากันบ้างนะคะ ซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รวบสาวประเภทสองถึงสองรายด้วยกันค่ะ พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน ห้าสิบแปด เม็ดนะคะ ในขณะเดียวกันสาวประเภทสองทั้งสองรายนี้ค่ะ ก็มีพฤติการที่หมิ่นสถาบันนะคะ โดยใช้ธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาท ซึ่งมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นอุปกรณ์ในการเสพยาด้วยค่ะ
ที่ศูนย์ต่อสู้เพื่อเอาชนะยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ พันตำรวจโทพงศักดิ์วีระศิริ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปราม หัวหน้าชุดงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ ร้อยตำรวจเอกมนเทียนพลเยี่ยม รองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวนภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกันควบคุมตัวสาวประเภทสองได้สองรายคือ นายติงลี่นามสมมุติอายุ สิบแปด ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบสอง หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลคำบง อำเภอห้วยผึ้งจังหวัดกาฬสินธุ์ และนายนุ่นนามสมมุติอายุ สิบเจ็ด ปี ชาวตำบลหลุบ พร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน ห้าสิบแปด เม็ด โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าไว้ในความครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย ร้อยตำรวจเอกมนเทียนพลเยี่ยมกล่าวว่าจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบว่าที่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ที่ หก ตำบลหลุบ อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ ซึ่งเป็นบ้านของนายนุ่น ผู้ต้องหาทั้งสองรายได้มีพฤติการลักลอบจำหน่ายยาบ้าและนำยาบ้ามาซุกซ่อนไว้ โดยนายติงลี่เป็นผู้จัดหายาบ้ามาให้ ส่วนนายนุ่นจะเป็นผู้หาลูกค้าในเขตตำบลหลุบมาซื้อ ดังนั้นจึงได้อาศัยอำนาจเจ้าพนักงานปราบปรามยาเสพติดของร้อยตำรวจเอกมนเทียนพลเยี่ยมบุกเข้าค้นบ้านผลการตรวจค้นปรากฏพบยาบ้าบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใสจำนวน สาม ถุง ซึ่งมียาบ้าบรรจุอยู่ภายในถุง แต่ละถุงมี ยี่สิบห้า ยี่สิบ และ สิบสาม เม็ดตามลำดับ รวมทั้งสิ้น ห้าสิบแปด เม็ด ซึ่งยาบ้าที่สามารถตรวจยึดได้ในครั้งนี้ ได้วางอยู่ข้างตัวของผู้ต้องหาทั้งสองราย ทั้งนี้ในขณะที่จับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบพฤติการหมิ่นสถาบัน เนื่องจากพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาได้ใช้ธนบัตรใบละ ยี่สิบ บาท ซึ่งมีพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงเป็นอุปกรณ์เสพยาบ้าด้วย